ไม่มีรถน่ะ ก็เลิกงานเสร็จกว่าจะมาเนี่ยไกลโคตรอ่ะรถก็ติดปุ๊บมาแล้วก็แบบดึกแล้วแล้วดึกอีกตอนกลับบ้านก็น่ากลัวอันตรายนู่นนี่นั่นจะทำธุรกิจอะไรโอ้ยลำบากไกลไปหมดเลย เวลาประชุมอะไรทีนึงทำไงอ่ะไม่ได้ full time แบบพี่อ่ะ แบบภาระเยอะบ้านไกลด้วยอ่ะ นะครับจะทำได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะหลักๆข้อนี้คือบ้านไกลเนาะใครเคยเจอบ้านไกลบ้างคะ บ้านไกลหมายถึงว่าบ้านเราไม่ได้ไกลแต่ว่า prospect เขาบอกว่าเขาอยู่ไกล ก็คืออยู่ไกลมากอยู่ห้วยขวางอะไรเงี้ยไกลนะ <laughs> จริงๆพบว่าคนบ้านไกลจริงๆจะไม่ค่อยพูดเรื่องนี้นะแต่คนบ้านไม่ค่อยไกลจะบอกว่าบ้านตัวเองไกลนะคะก็อย่างนี้จะบอกว่าไกลนี่จริงๆในห้องนี้หลายท่านก็ไกลจริงๆเนาะนะคะเพราะว่าเราเคยเดินทางเองเราก็พอรู้แต่ว่าต้องบอกว่า เรื่องนี้ต้องเคลียร์เรื่องความคุ้มค่าถ้าเขาบอกโอ้ไม่สะดวกหรอกทำธุรกิจมันไกลอะอะไรเงี้ยนะคะคือจริงๆต้องบอกว่าเรื่องนี้ต้องคุยเรื่องความคุ้มค่าคล้ายๆกับที่พี่ต้อยคุยเรื่องว่าทำไมต้องมาเรียน นะคะต้องไปว่าปลายทางมันคืออะไรก่อนทำแล้วเขาทำไมถึงต้องแลกมาไกลก็ต้องมานะคะทีนี้ว่าความคุ้มค่าคืออะไรในที่นี้เนี่ยถ้าถามเราว่า ถ้าเราเรียนสมมุติ บ้านวัดโคกอีโดยอย่างเงี้ยซึ่งมีจริงๆนะคะวันก่อนเพิ่งขับผ่าน กับเรียนในเมือง กับเรียนในกรุงเทพกับเรียนต่างประเทศท่านว่าโอกาสต่างกันไหม ต่างกันไหมถ้าท่านเป็นพ่อแม่คนแล้วอันไหนใครเป็นพ่อแม่คนแล้วยกมือนะคะ วันก่อนแอบนอกเรื่องวันก่อนไปบรรยายห้องคุณติ๊กปารณีน่ากลัวมากเลยถามว่าใครห้องนี้เป็นโสดไม่มีใครยกมือ น้องแบบอยากจะออกไปเลยอะ น้องแบบเฮ้ยนี่มันทีมอะไรกันวะทำไมคือกูโสดอยู่คนเดียว คือกูยืนโสดอยู่คนเดียวมันคืออะไรนะคะทีมเรายังดีมันยังค้ากันไปนะ แม่คอยชัวร์หน่อยนะ แล้วจะบอกว่าทีมเราตลกกว่าเยอะนะคะทีมนั้นเขาแบบนั่งเรียนนั่งอย่างเงี้ย เราแบบเฮ้ยกูพูดดีป่ะวะ <laughs> นะคะอ่ะก็เขาเรื่องนะคะอย่างนี้บ้านไกลนี่อย่างนี้ต้องบอกว่าเราต้องให้เห็นความคุ้มค่าอย่างที่บอกอะท่านว่าถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นไปได้มีเงินแบบคือทุ่มสุดฤทธิ์อะท่านอยากส่งลูกไปเรียนที่ไหน1 2 3 4เมื่อกี้ อ่ะอังกฤษฝั่งนี้บอกอังกฤษเลยเมืองนอกไม่ใช่นอกเมืองนะเมืองนอกถูกไหมคะเพราะอะไรท่านเห็นอะไรมากกว่าโอกาสไหม ไกลแล้วไกลนะต้องจากลูกไปตั้งแต่ยังเล็กนะต้องจ่ายเงินมากกว่านะค่าตั๋วก็แพงบินไปก็ไกลติดต่อก็ยากนะทำไมไปอ่ะ เพราะอะไรคะ คุ้มค่ามากกว่า ติดมหาลัยชื่อดังแต่อยู่ไกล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 ไปเรียนไหมคะ ต้องจากพ่อจากแม่เกิดมาไม่เคยอยู่คนเดียวไม่เคยทำกับข้าวเองไม่เคยซักผ้าเองไปไหมคะ ไปเพราะอะไรเห็นโอกาสมากกว่าทำธุรกิจนี้บอกตรงๆเลยนะถ้าเกิดแล้วเราคิดว่าธุรกิจนี้ได้เดือนละแสนเดือนละล้านเนี่ย เราคิดว่าไกลเราไปไหมคะเรียนอะ ถ้าเกิดมันมีคอร์สหนึ่งเราอาจจะแบบคุยให้เขาฟังก็ได้ถ้ามันมีมหาลัยหนึ่งนะที่ท่าน take คอร์ส3 เดือนแบบจริงจังแบบเรียนแบบเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายแล้วท่านเอาวิชาที่ท่านเรียนมาได้เนี่ยสามารถเอาออกมาแล้วก็ทำตามที่เขาสอนน่ะใช้เวลาแค่เพียง1 ปีท่านสามารถมีรายได้แบบหลัก6หลักแล้วเป็น6หลักแบบ passive income ตลอดชีวิตได้ท่านว่าท่านไปเรียนไหมคะ ไกลนะ ไปไหมทำไมไปอ่ะ มันคุ้มไง มันคุ้มแลกไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเจอ ข้อคำถามประมาณนี้เนี่ยให้เราชี้แจงเรื่องความคุ้มค่าของเขาไปนะคะอันนี้เล่าเคสหนึ่งเคยเจอเพื่อนเนาะแบบเพื่อนแบบ เคยเจอเพื่อนแบบฝ่ารถติดไปเรียนธรรมศาสตร์ไหมธรรมศาสตร์มันรถติดมากเนาะต้องไปเรียนในท่าพระจันทร์ใช่ไหมคะ นั่งรถไปกลับเนี่ยคือไกลกว่านั่งไปโคราชอีกอะ3 ชั่วโมงกว่า อย่างเงี้ยเรียนนี่มันสิวเต็มหน้าเลยแล้วก็เรียนหลายแสนบาทนะคะถ้าคอร์สปริญญาโทปริญญาเอกมันแพงอยู่แล้วเนาะ เรียนไหม เงินเดือนขึ้นเท่าไหร่ 5,000ไม่เกินหมื่นค่ะให้ไม่เกินหมื่น ไม่ขึ้นด้วยน่ากลัวมากเลยนะคะบริษัทอะไรอย่าได้ไปทำกันเลยนะคะ อย่างเงี้ย นั้นแต่เราเห็นอะไรโอกาสไง นั้นเนี่ยบางทีเราต้องชี้ให้เขาเห็นว่าโอกาสของการที่เขายอมไกลยอมมาเรียนเนี่ยมันดีกว่าเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะคะพอพูดไปอย่างนี้เสร็จแล้วถ้าเขายังดูหน้าเจือนๆอยู่ เคยเห็นไหมตอบไปแล้วยังหน้าแบบ <laughs> เหมือนกินมะละขม เหมือนมันไม่ get แต่ไม่ get กูก็ว่ายังกูไกลอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านก็อาจจะบอกว่า แต่ก็ไม่ต้องห่วงพี่เพราะว่าพี่มายุคนี้พี่โชคดีมากๆค่อยชื่นใจขึ้นมานิดนึงเพราะอะไรคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมงานของเราหรือบริษัทของเราเนี่ยมีการจัดประชุมฟังก์ชัน HM หรือ Center ทั่วประเทศทั่วพื้นที่ เอาอย่างนี้สิง่ายๆอย่างน้อยถ้าเรารู้ว่าเราต้องเรียนรู้ใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นได้ไหมคะ เพราะได้ว่าเขาใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นถ้าว่าโอกาสที่เขาจะเคลื่อนไปไกลขึ้นไกลขึ้นมีไหมคะ มีแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พูดอย่างนี้หรือแม้กระทั่งใครอยู่ต่างจังหวัดแล้วเขารู้สึกว่าเขาไกลมากๆแล้วเขาไม่มีอะไร support เขาเลยแม้กระทั่ง center ก็ไม่มีพี่ก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่าเราได้ออกแบบการประชุมสายเพื่อเป็นการรองรับการทำงานระยะไกลแล้ว บางคนบอกอ้าวแล้วก็ข้อเมื่อกี้ยังบอกให้กูเข้ามานี่อยู่เลย <laughs> คนละข้อกันถ้าเข้าใจไหมเวลาถ้าไปเจอคนที่เขาอธิบายเขาจะไม่ถามคำถามนี้ในคนเดียวกันเพราะฉะนั้นตอบคำถามคนนี้คนบ้านไกลนี้ต้องตอบอีกแบบหนึ่งให้เขาสบายใจว่าเขาอยู่ไกลเขาก็เรียนรู้ได้เพราะก็จะมีผู้นำต่างจังหวัดจริงๆที่ยังไม่มี center หรือว่าไม่มี HM ที่แบบแข็งแรงเนี่ยเขาอย่างน้อยเขาอยู่รอดได้ด้วยอะไรคะท่าน ระบบเนี่ยแหละ CD เนี่ยแหละหนังสือเนี่ยแหละประชุมสายเนี่ยแหละเราช่วยเขาท่านช่วยเขาได้ไหมดีกว่าอยู่เงียบๆจิ้งหรีดร้องกรี๊ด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 อยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่มีอะไรส่งไปถึงเลยโลกนี้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงทุกซอกมุมของโลก แต่ไม่เอาไปใช้อย่างนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกัน โอเคไม่เป็นไรบ้านไกลเคลียร์ไหมคะ เคลียร์นะคะคิดว่ายังไงคะพี่ต้อยมีอะไรเพิ่มเติมหน่อยไหมคะเพราะว่าพี่ต้อยนี่ก็เป็น คือตอบมาเยอะเรื่องนี้นะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ค่ะนะคะคือจะบอกว่าบ้านไกลอะนะคะนอกจากความคุ้มค่านะสิ่งที่แนะนำเลยนะคือถ้าท่านคาดหวังที่จะไปแก้ปัญหาให้เขาเนี่ยเพื่อให้เขาได้มาเรียนน่ะหรือว่าให้เขาได้อยู่ใกล้เนี่ยนะบอกเลยนะคือถ้าทำด้วยน้ำใจในฐานะเพื่อนโอเคแต่ถ้าคาดหวังอะไม่ต้องทำเพราะอะไรคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยนะจากประสบการณ์เลยนะอ๋อบ้านไกลเหรอโอ้โหตะเวนหา หอหาอะไรให้อยู่ใกล้ๆอ่ะ 3-4 วันเลยอ่ะเอาแบบทั้งดีทั้งใกล้เหนื่อยสุดใจขาดดิ้นเลยท้ายที่สุดก็ได้หอพักอย่างที่เขาต้องการแล้วนะคะใกล้บริษัทแล้วท้ายที่สุดไปดูหนังค่ะ <laughs> ไม่เห็นมันจะมาเรียนเลย <laughs> นะคะความหมายคืออะไรคะบางทีลูกเล็กก็อุ้ยไปหาคนเลี้ยงลูกให้เขาท้ายที่สุดเขาก็ไม่มาหรอกถ้าเขาไม่เห็นความคุ้มค่า ถ้าเขาเห็นมาความคุ้มค่านะไม่มีใกล้ไม่มีไกลหรอกของแบบเนี้ย นะคะบางทีนะคะถ้าแค่ไม่เห็นเนี่ยต่อให้อยู่ข้างล่างเนี่ยใต้ตึกก็ไม่มีแรงกดลิฟต์แล้ว แต่ถ้าสมมตินะเห็นความคุ้มค่าต่อให้อยู่ไกลแค่ไหนก็มาพรุ่งนี้เนี่ยกาฬสินธุ์บุรีรัมย์มาหมดเลยสมัยคุณเคเจเนี่ยเข้าใจธุรกิจเนี่ยตัวเองอยู่บางปะอินทำงานประจำอ่ะมาทุกวันเลยมาตลอดเลยนะคะเพราะอะไรคะเขาเลยบอกว่ามีอะไรคะสโลแกนลูกหัวอะไรนะ คนบ้านไกลหัวใจไม่ยอมแพ้เคเจบอกเลิกเหรอสโลแกนนี้ <laughs> นะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะเพราะว่าเขาเห็นไงเห็นคุณค่าเห็นเป้าหมายนะคะว่ามันทำแล้วได้อะไรนะคะ เนาะแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะคะก็จะบอกว่า ถ้าสมมติเขาเห็นความคุ้มค่าเนี่ยเชื่อไหมเขาจะจัดการทุกอย่างได้เองนะคะจะใกล้จะไกลหรือจะอะไรเขาจะจัดการทุกอย่าง manage ได้เองนะคะนะดังนั้นเนี่ยนะคะบ้านไกลพูดเลยไม่มีปัญหาแล้วก็อาจจะพูดในเรื่องของคุณนกอีกทีหนึ่งอันนั้นก็ดีมากๆในการเสริมนะคะ
นกลืมพูดอีกประเด็นหนึ่งไปขอเสริมทีนี้ใกล้กับไกลมันมีนิดนึงท่านว่าใกล้บางคนไกลบางคนไหม จำได้ไหมมี Winnership Day เคยไปจัดพระราม2อ่ะใครดีใจบ้างยกมือหน่อย ใครเสียใจบ้าง เยอะ ถ้าไปจัดแถวบางพลีสมุทรปราการใครดีใจบ้าง เห็นไหมท่านเห็นไหมว่าในห้องนี้มีคนที่ยอมเสียสละเขามาไกล มันแล้วแต่จัดที่ไหนแหละ มันก็ไกลบางคนใกล้บางคนไหม นะคะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยใกล้กับไกลเป็นเรื่องจริงๆเรื่องทัศนคติเนาะก็บอกอย่างพี่ต้อยอีกทีว่าจริงๆถ้าเกิดเขาจะทำเนี่ยแล้วเขาเห็นว่าโอกาสคืออะไรใกล้หรือไกลไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเขาจัดการได้เองค่ะขอบคุณมากค่ะ ถ้าคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ และข้อมูลใหม่ๆจาก WinnerShip รีบกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะคะ ให้คอนเทนต์ดีๆจาก WinnerShip ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลาค่ะ